สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่า
ที่เพิ่นฝากมา
เขาทำอะไรกัน
ต้น มันเป็นมะเขือมันพริกอันนี้ ต้นมะเขือต้นพริกนะ
โอ
รถของช่องยูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ
้
แต่เพิ่นบ่ฮู้
ไทยบ้านนอกเด้อ
การจะกบ นะ
สวัสดีค่ะพี่ไทยบ้านนอก
เขาดาวเรื่องครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ แม่นดาวเลี้ยง
ขออนุญาตเด้อค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เพิ่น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 ไม่ได้ อันนี้คือเพิ่นเพิ่นฝากมา
ช่อง ไทยบ้านนอกเด้อ
ฝากมาไม่ได้เพิ่นไม่ได้เสียเงินไม่ได้อะไรเลย
ได้อีหยังมาฝากเนาะบัดนี้เนาะ
เอาดอกไม้มานะคะ
ดาวเรืองสวนเลยค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาติดตามอยู่คุณลุงคุณป้าโดยตลอด
ประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ
อืม
นะก็ฝากมาให้กำลังใจนะครับ
อืม เอฟซีให้มา
ก็ประมาณนี้ ก็มันจะไม่ได้หนักนะประมาณบางสองร้อยนี่แหละ
อืม
เออแต่ว่าเขาก็เต่งเอานะ เพิ่นให้เขาเพิ่นมีน้ำใจให้เขาเขาก็โอเคเนาะ
อืม
แต่ประมาณนั้นแหละอืมอันนี้เขาก็มันอันนั้นเขาก็เก็บไว้อืม
ลุงพันธุ์จะไปปลูกตรงแถวไหนเนาะ
ก็ที่เลาะข้างอันนี้ไปแล้วก็หน้าบ้านลุงเนี่ยนะครับ ไว้ให้งามๆเนี่ย
ขอบริม
ครับ
ห้วยเนี่ยแหละ
เนี่ยโมหูบางอย่างกับประมาณนี้ละ
นี่นะคะ
แถวนี้แหละครับผม
ดาวเรือง
โปรงโปรงเปงกวด กวดกวดกวด
ปีเมื่อวานไปส่งพี่มานาน้ำเพิ่นอยู่
อ๋อ ที่ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ เอาดอกดาวเรืองมาฝากลุงนะคะ
หอมกุ่นเลยนะคะ
หนึ่งคันรถกระบะนะคะ
หอมกุ่นเลยนะคะ
ว่าอาจจะเป็นแบบ มีต้องตกแต่งบ้างนะคะ มีต้องแต่งบ้าง
ไป นึกว่าท่านไปอยู่กรุงเทพกับเขา โอ้ยมันไม่ได้ไปนะเพื่อนครับ
อ้าวหน้ารถก็เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
เพลงของตัวเอง
ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ ขนต้นไม้มาทุกเที่ยว อยู่บ้านยังดูเลย
มีข้องอะไรที่ มีข้องมาเก็บๆ
ขนดอกไม้มา
มันก็ที่ได้การเลยงาม
อันนี้ต้องมาตกแต่งหน่อย
การนั้นเราก็ปลูกลงดินก็งาม เพิ่นให้มากะเอากับขอบคุณเพิ่นอันนี้มันก็สิแตกออกมาเดี๋ยวนี้ยังเป็นหนุ่มๆอยู่นี่ ก็สิแตกออกมาเรื่อยๆนะครับจนพุ่นละ จนหมดอายุพุ่นละครับผมอีกเติบอยู่ โอเคอยู่
ใช
เนี่ยมาพริก่มาอันนั้นก็ปลูกมาจังหน่อยก็คือสิได้กินมาพริกแล้วครับ
มีพริกด้วย
เฮ็ดเอาการเนี่ยมาพริกก็ได้
ก็คือว่ามีดอกดาวเรืองมีพริกและอะไรบ้าง
มี
มะละกอ
พริกมังหุงปะยาปะปอกมะละกอแล้วก็ กกมากะกก แล้วก็ มีกะเพรา แล้วก็มีอัน มีอันกกอย่างอีกเนาะ กกอันนั้นล่ะจะกกอย่างสมุ
อืม คือต้องเอาออกมาก่อนถึงจะรู้นั่นแหละ
มะเขือมะเขือมะเขือ
โอ้มะเขือด้วย
อ่ามะเขือ
มีหลายอย่าง
เออ
มะเขือก็เป็นมากได้กินได้เลย
ตะขบต้นมะเขือต้นอย่างเนี้ย
เออ เอามาปลูกเสริมเพราะว่าปลูกไว้แล้วก็มันก็นั่นอยู่นะ
ก็เดี๋ยวต้องหาพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดแล้วเอาเอาไปกองไว้จุดเดียวก่อนดีกว่าพี่
แล้วก็ช่วยกันแต่งเนาะ
ครับ เอาก็ช่วยกันคนแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง
เดี๋ยวจะได้ช่วยกันขนลงรถเนาะแล้วก็เอากองตรงไหนสักจุดดีกว่า
เมียนเมียนเมียนเอาไว้นั่นเลยล่ะ
เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนใช่
นี่นะคะ ต้องแต่งแบบนี้นะคะ
เออเอาก็ตัดก็ก็เก็บมันก็โอเค
แต่งเอาที่ดำๆออกนะคะ ที่เสียแล้วออกให้เหลือแต่สิ่งสวยงาม
เอางี้ถามบ่าวนุ ว่าจะให้เอาวางไว้จุดไหนกองไว้ก่อน
ได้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 
เพราะว่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาทำนู่นนี่เราจะได้รู้ว่าเอาไว้ชัวร์เลยจะได้ไม่ขนสองรอบ
แม่นแม่นแม่นครับผม
ขนรอบเดียวพอ
ครับผมได้ได้
เดี๋ยวให้พี่ไทยบ้านนอกถามบ่าวนุเนาะกับลุงพลอยู่ด้
โอ้ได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 ้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
เนาะจะได้ช่วยเนี่ยคนงานเยอะได้ช่วยลงรถ
โอ้ดีนี่บ่าวนุพอดีนี่ทางศิลปินเพิ่นมาแล้วนี่
ไหนอะศิลปินดังมานี่เดี๋ยว
เออ
มา
นุ้ยขออนุญาตถามหน่อยนุ้ย
ขออนุญาตถามหน่อย
ครับผม
ขออนุญาตถามศิลปินดังหน่อย
สวัสดีครับผมสบายดีครับผม
เอามา
โอ้ตรงนี้เป็น
ได้ที่เลิกค่ะดอกไม้
อันพอดีไปซื้อต้นมะพริกมะเขือมะฮุ่งมาปลูกเสริมนะ วันนี้ก็เลยไปถามดาวเรืองซึ่งเพิ่นก็มีหลายหลายขนาด
อ๋อ ค่ะ
เขาก็ถามเพิ่นขนาดนั้นเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้สำหรับงวดนี้นี่ค่อยฝากกับดาวเรืองขึ้นไปให้ลุงกับป้าเนี่ย
อ๋อ
ผมก็เลยเป็นผู้เอาขึ้นมา
กินข้าวแล้ว
แต่เขาก็ตัดแต่งกิ่งมันอันนี้มันหึงเนี่ยแล้วล่ะ
เรียบร้อยเดี๋ยวเสร็จบอกให้ไปกินข้าว
ค่ะ
แต่มันก็ยังโอเคอยู่ยังมันตายก็
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นของของฝากจากสวนเจ้าของสวนฝากมาหาลุงพล
งามอยู่ อ่าของฝากจาก เอฟซีเพิ่นนะเพิ่นก็เป็น เอฟซี
อ่า
คือกันถึงแม้ว่ามันจะ อันแก่เนี่ยก็คือคือมะพร้าวเนาะยิ่งแก่ยิ่งมันเนาะ อันนี้ก็ยิ่งแก่ยิ่งงามครับ อ่าสุดยอดเลยเพิ่นให้มา
เออ
เลยขออนุญาตถามทางท่านศิลปินเบานุนี่ว่าเอาไว้มองไหนไอ้
มา
อืมเพลงนี่จะครบแสนแล้วนะนี่ไหลไปเรื่อยๆได้เพลงนี่
เอาแบบว่าจะได้วางวางไว้ครั้งเดียวเลยไม่งั้นเดี๋ยวมีการขนย้ายอีกต้องชัวร์ๆเลยนะ เราจะได้เลยช่วยกันไลฟ์
มองนี้บ่นุนี่
ย้ายครั้งเดียว
วางมองนี้บอก
เอาลงอีกก็ได้ครับ
เนาะเอาตัดแต่งกิ่งแล้วจังเอาไปปลูกไปยังต่อไป ครับครับเอาเพิ่นอนุมัติแล้วเอาลงมองนี้พี่น้องเลย
ดูผมดูแล้วแล้วลง
คือท่านท่านศิลปินดังอนุมัติแล้ว
ครับผม
นะครับคือบ่าวนุชอนุพล
ครับ
ยอดวิวทะลุถล่มทลายหลังจากที่ปล่อยเพลงออกไป
สามหมื่นล้าน
สามหมื่นแล้วใช่ไหม
ดูล่าสุดเมื่อคืนก็ประมาณ
เราเตอร์
แต่ว่าตัวต้นฉบับ
เราเตอร์สัญญาณสี
เดี๋ยวผมตัดแล้วผมจะย้ายมานี่พี่
สามารถ
ประมาณประมาณได้อยู่ประมาณ
กางขาก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมช่วยเขาขนลงรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีสถานการณ์อะไรเพิ่มจะรายงานต่อไปครับกับช่องของเราครับ
ลมพัดเนี่ยนะมันก็เลยใช้เวลาเหี่ยวเนี่ย
เราก็จะจับเวลาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอตอยโอ้โหหายไปไหนมาเนี่ย
มันพ้นนะดาวเรืองมูมันเป็นดาวเรืองแบบบ้านๆนะ
ไทยบ้านนอกเด้อมาค่ะ
บอตอย
มาอย่างเนาะที่ไทยบ้านนอก
มันสิบ่แม่นดาวเรืองแบบ
ไปไป
เนาะ
อันนั้นดาวเรืองบ้านๆอันนี้นะมันพุทธ
หรือว่าบ้านบ้านหรือดาวเรืองดาวเรืองลงรถ
อ๋อดาวเรืองบ้านเนาะ
ครับ มันจะมีโอ้สวัสดีครับท่านโอ้ครับท่านสุดยอดเลย
เพราะว่าเป็นนอกบ้านนะฮะ
ได้ เยี่ยมเยี่ยม ดาวเรืองบ้านๆเฮาอันนี้
ดาวเรืองบ้านบ้าน
ถ้าดาวเรืองพันธุ์มันจะเป็นแบบนึงนะ
ไปเหมือนกัน
ทุกเตอร์
ช่วยกันนะคะ
ยังไม่ได้เนาะ เอาพี่น้องผมผมตัด ตัดเลยนะตัดเลยครับ
รถบังคับทำอะไร
ตัดคอยค่ะท่านเอ้า
ผมคิดเอง
ก็ได้หลายเดี๋ยวลงรถแล้ว ค่ะ
ตอนนี้ใช้เวลาสามนาทีครับ
เออข้าวเดียวนึงได้บักหลายเอาลงรถแล้วได้บักหลายเลย
ตัวใดมันโอเคเขาก็เอาไว้ตัวใดมันบ่นั่นแล้วกันลมพัดเนี่ย
ครับผม
อยู่ในสวนมันก็งามอยู่พ่อมาลูกโอ้ยลมพัดหูลูกไปรถ
เหยียบรถนะเหยียบค่อยๆเนี่ยเหยียบรถนะ
ก็เหยียบโอ้ยอยู่ไอ้มันไปเร็ว
โอ้ยใส่อยู่พูดพูดอยู่
เดินรถมาไปลูกรถ
เอาล้อรถนี่เอาลงด้วยไหม
เอาตะกร้ามาให้ผมเลย
เอารถเอาไว้ให้แล้วครับผม
เอา
ขอบคุณมากพี่
ลุงเอาลงเลยใช่ไหมล้อรถเนี่ย ดี
เอามาสิเบิร์ดเลยต้นเป็นข้าวเดียวนึง โอ้คือไงแต่
ตอนนี้สี่นาทีครับผม
ตันไปแล้ว
ของสวนต้นพริกเลยก็ดีใจน้ำเด้อค่ะฝากดอกดาวเรืองมาให้
ดอกดาวเรืองจะได้รุ่งเรือง
ลุงพลผสมค่ะ
เดี๋ยวมีเงินมีอย่างจะไปซื้ออีกแบบนึงสุดยอด
บักพริกบักเขือนี่ก็แม่นบอกไอ้ไอ้ไทยบ้านนอก
ไว้
เรืองใช่ครับมาหมดเลย
บักพริกบักเขือก็ลูกปูปีลูกกันเอาไปเลยบ่ค่ะ
ลงหมดเลย
อ่าใช้เวลาเพียง
มะเขือมะเขือลงหมดนะลงหมดเลยนะลงหมด
สี่นาทีสามสิบวินะครับผมในการขนในครั้งนี้
เดี๋ยวหัวหน้าเราไปเอาอยู่คอก
เกือบนี่เอาบ่ได้เกือบ
แล้วแล้วทุกคน
ย่านเอาไว้อยู่
เกือบ
ยับเข้าไปเรื่อย
เกือบปลูกบ่ได้บ่เอาเด้อค่ะพริกบักเขือก็มีค่ะ โอ้ข้าวเดียวนึงนะคะเนาะเลยเป็นสวนเลย สาธุน้ำเด้
โมทนาบุญด้วยเด้อ
อลุงพลนะ
โมทนาบุญกับผู้ที่ใจดีด้วยนะครับโอ้โหยูทูบเบอร์พันธุ์ใหม่ครับผม
เรืองเหมือนกับดอกดาวเรือง
โอ้มะเขือก็เป็นหมากเลยพี่น้องมะเขือก็เป็นหมากเลย
ยูทูบเบอร์พันธุ์ใหม่ครับผม
เอายูทูบเบอร์น้อย
เอาเพื่อบ่
ยูทูบเบอร์สายพันธุ์ใหม่ ก็มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี นะครับเขาฝากให้ไทยบ้านนอกเด้อเอาดอกไม้แล้วก็พืชพันธุ์มะละกอมะเขืออ่ามะเขือ
เสือนะไอ้เจ๊
นะครับนี่ไม้เหรอครับเนี่ย
ต้นไม้ครับผม
ตกใจหมดเลยฮะ
นึกว่ารังผึ้ง
ผมคิดว่ารังผึ้งนะทุกท่านครับ
เอฟ ซี บอกว่าเป็นแก้วกาแฟ
นะ
ครับผม
เดี๋ยวเช็คก่อนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเลื่อนก่อน
ดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยว
อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ
ขอเช็คไมค์ช่างต่อยก่อนบอต่อยก่อน
นี่ค่ะ
ก็เลยให้ดอกดาวเรือง
เดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์ผมดิ
นะคะของพี่ไทยบ้านนอกเด้อนะคะไปซื้อพริก
ไมค์ไมค์ไมค์ขึ้นไมค์ผมคนดังต้องไอ้นี่นี่
ซื้อเบี้ยพริกเบี้ยมะเขือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจอดรถก่อนเนอะยังมันขวาง
เบี้ยมะละกอ
ซื้อพริก
ทางเนอะ
ตกใจนะ
นะคะ
ซื้อมะเขือ
เบี้ยกับ
ซื้อมะละกอ
เบี้ยกะเพราเบี้ยกะเพราพูดไทยพูดลาวนะ
ตกใจเบาต่อยบอกอาเจครับเข้ามาทำไมครับว่าอย่างนั้นนะ
เบี้ยกะเพรานะคะ เบี้ยมะละกอนะคะเสร็จแล้วของ
กะเพราด้วยนะคะ
ผมเห็นไมค์ผมก็ผงะเลยทุกท่านครับดูดูไมค์ครับทุกท่าน
แถมคือ ดาวเรืองหนึ่งพันรถค่ะ
เออเล่นเล่นแรงจริงๆเลยนะฮะของเบาต่อยนะฮะ
แต่งกิ่งให้สวยๆก็โอเคนะคะ อลังมากอลังมากค่ะขอบคุณนะคะของพี่
แต่ของอาเจอันนี้ครับผมนิ่มๆนะ ของอาเจนี่ซอฟต์ๆครับผมเนี่ย
ไทยบ้านนอกเด้
ศิลปินดัง
อ ยูทูบเบอร์สายลุงพลลุงพลกู
แต่เบาต่อยโอ้โหเหมือน
นี่นะคะ เจ้าของมาทีไรได้ของฝากมาฝากลุงทุกทีนะคะ
ครับผมนี่สั่งมานะ ร้านเบาต่อยเลยครับนี่ สาววันมันให้
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเบาต่อยไม่อย่างงี้นะอาเจครับสัมภาษณ์หน่อย
เสื้อกับพร้อมลุงพลก็
ขอบคุณเจ้าของสวนนะคะนี่ค่ะ
นะครับ อาเจครับสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ โอ้โหแทบหงายท้อง
ให้ดอกไม้
ได้ได้ได้ ลองมองเอง
เยอะเลย
ก็คือว่าสัมภาษณ์ว่าต้นดอกดาวเรืองมายังไงนะครับ เนื่องจาก เอฟ ซี
นี่ค่ะสัญลักษณ์
นะครับ
ไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะคะ
ของไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
ค่ะ
ไปมานอกเด้อครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะโอเค
นี่ค่ะ ไทยบ้านนอกเด้อค่
ครับ
ใช้ยิ่งหนังสติ๊กกี่บาทได้
ะ
โจ้โจ้ครับ
ได้ยิงนี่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 ของแท้
นี่นี่นี่ ใส่ใส่ใส่
มันต้องเปิด
ค่ะ
ดัง
นี่อันนี้มัน
ของแท้
มันแห้งๆเนาะเนาะ
มันแห้งๆหมดเลย
ค่ะสำนีกับพ่อมือแรกยังจวดห้อง
เป็นเอฟ
ลงเลยก็ได้
ซีไทยบ้านนอกเด้อ ฝากให้ไทยบ้านนอกเด้อเอามามอบให้กับลุงพล
ลงเลยก็มือแรกยังจวดนะคะเด้อ
แล้วเดี๋ยวจะมาปลูกแถวๆนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ
มา ดูสิว่าซอยกันตัดตัดแต่งกิ่งค่ะบัดนี้ซอยกันคน
เพราะฉะนั้นเอฟซีที่ดูอยู่ก็
อืม
ลงรถเลย
สามารถพิมพ์คำว่าสาธุ
เป็นดอกดาวเรืองที่
ขอบคุณเจ้าของสวนนะคะ ที่มอบให้ลุงพลป้าแตนนะคะ
ที่ไทยบ้านนอกเด้อเอามานะคะ
กิจการรุ่งเรืองขอให้ชีวิตรุ่งเรืองนะฮะ
เจ้าของสวนเพิ่นแถมให้ค่ะก็เอามาฝากลุงพลกับป้าแตนนะคะ
จัดไปเต็มที่เลยแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไทยบ้านนอกเด้อด้วย ที่เป็นสะพานบุญขนมาให้ถึงนี่นะครับก็ขอร่วม